ก็โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในรายการของ THEAkAutogamer กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ ก็เป็นเครื่องกันเล็กน้อยนะฮะโอเค เรามาพิมพ์เลยนะฮะก็หลังจากได้ผมได้ร้อย subscribe แล้วนะครับผม เราก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะครับผมอ่าพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ไปแค่นี้ก็เจอแล้วฮะอ่ะ นี่ครับ พิมพ์ไปเลยครับ เอ เค Auto ครับผม นี่ครับ นี่นี่ THEAkAutogamer นะครับ นี่เลยครับ โอ้โห สมาชิกตอนนี้หนึ่งร้อยสองคนแล้วนะครับ ก็ นะฮะ คลิปก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็ นี่เลย อันนี้คือเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ให้กดตรงนี้เลยนะฮะ กดตรงนี้นะครับ กดไอตอนที่มันเป็นสีแดงๆนะ เออ ไอไอที่มันขึ้นรูปเพราะว่าติดตามนะฮะว่าให้กดไปนะฮะ แต่ว่าติดตามแล้วไม่ต้องไม่กดซ้ำนะฮะ แนะนำไม่ใช่ละ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อทำให้มัน อะไรประมาณนั้นนะเออ โอเค วิดีโอก็ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ เกี่ยวกับนะครับผมเองนะฮะ ก็ตอนนี้มียอดวิวอยู่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า คนนะครับ ส่วนผู้ติดตามก็หนึ่งร้อยสองคนและกันแล้วนะครับผม ก็ช่องเอ่อช่องก็ผมติดตามอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย เออ โอเคครับผมก็ คลิปก็ผมก็พยายามทำนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้นะฮะผมไม่ว่างนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่แบบจะเสียงแหบด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เข้ามากดติดตามผมกันเยอะๆนะฮะตอนตอนก็คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่อะไรวะ อ่า คลิป กิจกรรมนะครับ กิจกรรม ใช่ กิจกรรม กิจกรรมในห้องผมนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็คือคลิปกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งร้อย sub นะฮะ ก็ถ้า ใครนะครับที่อ่า subscribe นะครับผมมากกว่า เอ่อเท่าไหร่ดีเอ่อมากกว่าห้าสิบ sub ละกันนะครับ อ่ะ มากกว่าห้าสิบ sub นะครับ ผมจะโปรโมทให้นะครับ มากกว่าห้าสิบ sub นะครับผมฟังดีๆนะฮะ คนที่น้อยกว่านั้นไม่ได้นะฮะ โอเค มากกว่าห้าสิบ sub เท่านั้นนะครับ จะโปรโมท channel ให้นะครับ แล้วก็โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ให้ ถ้าคุณมีเซิร์ฟนะครับ จะจะโปรโมทให้นะฮะ แล้วก็ แถมไปอีกนะครับ ก็คือทำปก channel ให้นะครับหนึ่งปกให้ไปฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ กับกิจกรรมดีๆนะครับ โอ้โหครับผม ได้ไปอย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็ อยู่ที่ร้อยสอง sub นะครับ ก็ ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับ ก็คือข้อแม้ก็คือแบบ ก็เขามากดติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ อ่า นั่นแหละครับ โอ้โห คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยครับว่าต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูchannel ของคุณเองนะฮะ ว่า อ่า channel ของคุณเนี่ยกี่ sub ห้าสิบ sub ถึงหรือเปล่านะครับ กฎก็มีแค่นี้นะฮะ ก็ ห้าสิบ sub แล้วก็ นั่นแหละห้าสิบ sub ที่บอกนะฮะ แล้วผมก็โปรโมทให้เลยนะฮะ แล้วแล้วก็นะครับ ติดตามช่องผมแล้วก็กดไลค์นะฮะ แล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อ่ะ สมมุติสมมุตินะ สมมุตินะฮะ คลิปนี้ใช่ไหมอ่ะ สมมุติคลิปนี้นะฮะ สมมุติสมมุติเฉยๆนะ สมมุติคลิปนี้เป็น อ่ะ คุณก็กดไลค์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีลิงก์ด้วย อ่ะ โอเค คุณก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดเนี้ยก็คอมเมนต์ไปนะครับ นะ อันนี้นะครับก็คอมเมนต์ไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยคอมเมนต์ไปเลยครับ กดคอมเมนต์ไปครับผม นี่ครับ กดคอมเมนต์ไปได้เลย นะครับ ก็ กดคอมเมนต์ได้นะครับ กดคอมเมนต์ไปบอกว่า อ่า ต้องการปก channel หรือต้องการให้ คือได้ทั้งหมดนะครับ สามอย่างที่บอกเนี่ยครับ ก็ได้ทั้งปก channel แล้วก็โปรโมท channel ด้วยนะครับ แล้วก็โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ที่คุณมี หรือถ้าไม่มีก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะฮะ อืม อืม โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็มาสั้นๆเฉยๆนะฮะ มาอธิบายการกิจกรรม หนึ่งร้อย Subscribe นะครับผม ซึ่ง แล้วก็ผมก็ได้หาดขายไปงานก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ อ่ะ ก็ปก channel ก็สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ อยากได้กันหรือเปล่านะครับ โอ้ สวยๆกันเลยทีเดียวเนี่ยนี่ผมเองนะครับ อ่ะ ก็ ปก channel ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ต้อง ขอตัวลาแล้วครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe channel ผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่จะคอมเมนต์คำพูดคำจาใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับผมก็ ขอตัวลาจริงครับ บ๊ายบาย เออเลื่อนลงมา